มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปิดตำนานช่องส่องผี ประกาศเลิกทำรายการ เรนนี่ย้ำ จำไว้กฏแห่งกรรมมีจริงค่ะ ถือเป็นข่าวที่ทำเอาแฟนคลับเศร้าไม่น้อยนะคะ เมื่อรายการดังอย่างช่องส่องผี ได้มีการประกาศเลิกทำรายการแล้ว โดยรายการนะคะจะปิดตัวในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีกรนะคะแต่ละคนค่ะจะแยกย้ายไปตามทางของตนเอง ซึ่งอาจารย์เรนนี่แล้วก็ทีมงานจะออกบวชเพื่อทดแทนครูบาอาจารย์ ส่วนบ๊วยเชษฐวุฒิหนึ่งในพิธีกรก็จะเคลียร์คิวนะคะเพื่อบวชเช่นกันค่ะ โดยอาจารย์เรนนี่ได้โพสต์ข้อความจากหัวใจถึงบทสุดท้ายของช่องส่องผีนะคะว่า บันทึกความทรงจำกราบขอบพระคุณที่ติดตามและให้กำลังใจอยู่ข้างๆพวกเราเสมอมาพวกเราช่องส่องผีขอกราบขอบพระคุณ ช่องส่องผี ตัวเรนนี่เองขอกราบขอบพระคุณพี่ๆญาติธรรมครอบครัวช่องส่องผีทุกๆท่าน ขอบคุณทุกยอดผู้ติดตามยอดไลค์และกราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มีให้ต่อกัน เรนไม่มีสิ่งใดจะมอบให้ขอยกบุญที่เรนได้สร้างบุญสร้างบารมีและบุญที่เรนตั้งใจบวชเป็นแม่ชีปลงผมและปฏิบัติธรรมขอยกให้ทุกท่านนะคะ เส้นผมของเรนเรนตั้งใจบริจาคให้ผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญกับเรนด้วยนะคะ ขออโหสิกรรมเรนขอกราบอโหสิกรรมกับทุกๆท่านที่เรนเคยกระทำด้วยการตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเรนขอกราบอโหสิกรรมจากใจโปรดจงยกโทษให้เรนด้วยนะคะ ผีจะมีจริงหรือไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่กฎแห่งกรรมมีจริงหนึ่งดวงจิตไม่ได้จบที่ความตายขอฝากข้อความนี้ให้ไว้เป็นความทรงจำไว้เตือนใจให้คิดถึงพวกเรา พี่บวยพี่เจมส์แล้วก็เรนนี่นะคะ แฮชแท็กทำดีให้ผีอาย หนึ่งดวงจิตไม่ได้จบที่ความตายครอบครัวช่องส่องผีช่องส่องผีรักทุกคนนะคะ ขอบคุณกับทุกอย่างที่ผ่านมาสามปี ปิดตำนานช่องส่องผีค่ะประกาศเลิกทำรายการ เรนนี่ย้ำนะคะจำไว้กฎแห่งกรรมมีจริง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ